อ่า หมอกับพระใครมีบุญเยอะกว่า
หมอกับพระ ใครมีบุญเยอะกว่ากัน ทำไมเราถึงว่าหมอเป็นเป็นคนมีบุญ
อ่าหมอช่วยชีวิตคนเยอะ
หมอช่วยชีวิตคนแล้วพระช่วยชีวิตคนไหม ทำไมเราถึงคิดว่าพระไม่ช่วยชีวิตคน การให้ธรรมะเป็นทานแล้วทำให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนี่เรียกว่าช่วยชีวิตไหม ทำให้เขาเนี่ยไม่เดินสู่ความประมาทนำไปสู่ความตายอันนี้เรียกว่าช่วยชีวิตไหม ช่วยทำให้เขาพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักแล้วไม่นำไปสู่การตายอีกเป็นชีวิตที่นิรันดรนิรันดร์คือไม่ต้องเกิดเรียกว่าอมตะธาตุหรืออมตะธรรม อันนี้เรียกว่าช่วยชีวิตไหมเรียกว่าช่วยชีวิตเหมือนกันแต่มันคนละการช่วยชีวิต หมอช่วยชีวิตให้คนหายป่วยไข้แต่ยังมีการเกิดแก่เจ็บตายอยู่ต่อไปไหมยังมีแต่พระนำหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดไปสอนทำให้เขาเนี่ยพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายอย่างถาวรไม่มีวันต้องกลับมาเวียนตายเวียนเกิดไม่ต้องกลับมากินยาไม่ต้องกลับมาหาหมออีกอันนี้เรียกว่านิรันดร คำถามคือบุญเหมือนกันไหมไม่เหมือนกัน ต้องดูว่าหมอรักษาคนไข้เจตนาหมอเจตนาเป็นตัววัดกรรม เจตนาหมอทำเพื่อรายได้ของตนเองหรือมีเจตนาในการช่วยเหลือให้คนเนี่ยหายจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยการมีเจตนาบริสุทธิ์จริงๆคำถามคือแบบไหนถ้ามีเจตนาเพื่อเงินเดือนเพื่อรายได้เพราะเป็นอาชีพของตนไม่ได้มีเจตนาในการอยากช่วยเหลือจริงๆก็ไม่ได้บุญเพราะได้แล้วคือผลของการกระทำคือเงินทองที่ตอบแทนไป แต่ถ้าหมออยากได้เงินด้วย มีเจตนาในการช่วยเหลือคนด้วยมีความเมตตาสงสารต่อคนด้วยหมอย่อมได้การช่วยชีวิตนั้น ได้เหมือนกันแต่อยู่ที่ว่าเจตนาหมอมากหรือน้อยเจตนามั่นคงหรือไม่มั่นคงต้องถามที่หมอหมอจะเป็นคนรู้เจตนาตัวเองแต่ถามว่าการช่วยชีวิตคนโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาพระพุทธเจ้าบอกว่ามีผลมากมีอานิสงส์มาก คำถามหมอช่วยชีวิตคนด้วยการหวังสิ่งใดตอบแทนกลับมาคืนไหม ถ้าไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมามีทั้งผลใหญ่มีทั้งอานิสงส์ใหญ่แต่ถ้าหมอช่วยคนด้วยการหวังผลสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาจะได้แค่ผลใหญ่แต่จะไม่มีอานิสงส์ใหญ่เพราะยังหวังผลอยู่ ส่วนพระเหมือนกันถ้าพระบวชเข้ามาไม่ทำหน้าที่ในการขวนขวายบอกสอนพระก็ไม่ได้อะไรแต่ถ้าพระเข้ามาเร่งรีบเร่งในการปฏิบัติธรรมความเพียรของตัวเองแล้วนำหลักการปฏิบัตินี้ไปบอกสอนแก่พระภิกษุสงฆ์ต่อไปไปบอกสอนกับลูกศิษย์ลูกหาต่อไปไปบอกสอนกับฆราวาสญาติโยมต่อไปเพื่อให้พ้นทุกข์แบบเดียวกับที่ตัวเองพ้นทุกข์ได้ พระรูปนั้นย่อมมีบุญผลย่อมมีผลใหญ่ย่อมมีอานิสงส์ใหญ่ดังนั้นบุญกุศลมันคนละด้านไม่เหมือนกัน